เรื่องดีๆ กับปตท.
วันนี้ขอร่วมสร้างโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนจากโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.นะครับ วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับใยไหมขัดผิว จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าไหมบ้านห้วยทราย จังหวัดนครราชสีมาครับ ใยไหมขัดผิวมีประโยชน์หลายประการนะครับ อย่างเช่น ช่วยกำจัดเซลล์ผิวหนังที่เสื่อมสภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการเกิดเม็ดสีผิวที่เป็นสาเหตุของรอยด่างดำบนใบหน้าและผิวกายทำให้ผิวพรรณกระจ่างใสเนียนนุ่มกระชับและเปล่งปลั่งมากขึ้น มีคุณสมบัติปกป้องตามธรรมชาติ เพิ่มความสามารถในการเก็บกักความชุ่มชื้นของผิวหน้าและผิวกาย ทำให้ผิวดูเรียบเนียน กระชับ ลดริ้วรอย และความหยาบกร้าน วิธีใช้ใยไหมขัดผิวไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพียงแค่แช่ใยไหมในน้ำอุ่น ใยไหมก็จะนิ่มขึ้นแล้ว ใช้ร่วมกับสบู่โปรตีนไหม หรือครีมอาบน้ำทั่วไป ฟอกให้ทั่วเรือนร่าง โดยเฉพาะบริเวณที่แห้งหยาบกร้าน อย่างเช่น ข้อศอก ข้อเท้า แขน ขา แล้วชำระล้างด้วยน้ำสะอาด หลังจากใช้แล้วให้ล้างตากในที่ลมโกรก สามารถใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ จนกว่าสีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด สนใจสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ ที่ www. ชุมชนยิ้มได้ และรับชมสินค้าชุมชนอื่นๆได้ที่ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ครับ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม